อ้าวทีนี้มีปัญหาว่าอย่างไร ก็ถามไปได้เลย
ที่ท่านอาจารย์กล่าวว่าการทำให้คนหรือสัตว์ตาย โดยไม่มีเจตนาแห่งการฆ่า ก็ไม่เป็นบาปด้วยสิกขาบทปาณาติบาตนั้น มีตัวอย่างเช่นอะไรบ้างและมีหลักมาจากไหนครับ พวกที่ถือศาสนาอื่นที่สอนว่า ฆ่าสัตว์ไม่บาปหรือกลับจะเป็นบุญไปเสียอีกในเมื่อพระพุทธศาสนาเราสอนว่าฆ่าสัตว์เป็นบาปดังนี้ ผู้ฆ่าในศาสนาโน้นจะเป็นบาปตามหลักศาสนานี้หรือไม่ครับ
เนี่ยผู้ฟังก็จับใจความปัญหาได้ซะก่อน คือว่าอาตมาพูดไปหลายครั้งหลายหนนะว่าการทำให้สัตว์ตาย และจะขาดศีลปาณาติบาตข้อที่หนึ่งนั้นมันต้องมีเจตนา ที่จะฆ่าเขาให้ตาย คือเจตนาฆ่านะไม่ใช่เจตนาอย่างอื่น เป็นบัญญัติขึ้น ว่ามีเจตนาอย่างนั้นและพยายามอย่างนั้นและทำจนตายนี่ก็ขาดศีลข้อนี้ แต่ถ้า ไม่ได้มีเจตนาฆ่า เลยไปทำใครตาย มันก็ ไม่มีส่วนที่จะขาดศีลข้อนี้โดยตรงหรือแม้แต่ว่า เป็นบางส่วนที่ร่วมมือ ตัวใจความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเจตนานั้นมันอยู่ลึกในใจ ใครจะไปรู้ของใคร มันจึงได้แต่วางไว้เป็นหลักไว้แล้วแต่เจตนา ที่จะยก ตัวอย่างให้รุนแรงที่สุด ก็เช่นว่าเพชฌฆาต ก็ต้องประหารชีวิตคนตามคำสั่งของศาล เพชฌฆาตคนนี้จะขาดศีลปาณาติบาตข้อหนึ่งหรือหาไม่ ถ้าเราตอบตามหลักนี้ก็ว่าแล้วแต่เจตนาของเพชฌฆาตคนนั้น ถ้ามันเป็นเพชฌฆาตที่ไม่ได้รับการอบรมศึกษาอะไรมันทำไปด้วยความโกรธแค้นเจตนาจะฆ่าให้ตายด้วยความโกรธแค้นหรืออะไรก็ตามมันก็ต้องขาด ศีลปาณาติบาต แต่ถ้ามันเป็น เพชฌฆาตที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาดี ไม่มีเจตนาจะฆ่า มีเจตนาแต่จะปฏิบัติเพื่อความยุติธรรมในโลกมันมีความบริสุทธิ์ใจอย่างนี้จริงๆไม่มีเจตนาฆ่า เพชฌฆาตคนนี้ไม่ขาดศีลปาณาติบาต มันต้องมีเจตนาจะฆ่า เช่นเราจะไปซื้อปลากระป๋องมากินอย่างนี้ แล้วจะมาปรับให้เราเป็นบาปเพราะว่าเขาต้องฆ่าหรือมีส่วนให้เขาฆ่ามากขึ้นอย่างนี้ไม่มีเหตุผล การไปซื้อปลากระป๋องมากินนั้นไม่ใช่เจตนาจะฆ่า ถ้าเพียงเท่านี้เป็นบาป ปรับให้เป็นบาปแล้วก็ไม่ต้องกินอะไรกันละ กินข้าวก็ต้องบาป เพราะว่าการกินข้าวทำให้มีการไถนา เมื่อมีการไถนาในรอยไถแดงฉานไปด้วยเลือดของสัตว์มากมายคือมันต้องตาย จะตายมากกว่าที่ไปฆ่าเป็ดฆ่าไก่ทีละตัวซะด้วยซ้ำไป ตัวเล็กตัวน้อยไส้เดือนไหนอะไรนิดๆหน่อยๆมันตายมากมายในรอยไถ แล้วคนที่กินข้าวสารที่เขาทำขาย จะต้องพลอยเป็นบาปเพราะสัตว์ตายในรอยไถหรือไม่ คนกินข้าวไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าสัตว์ เช่นเดียวที่คนซื้อปลากระป๋องมากินก็ไม่ได้เจตนาจะฆ่าสัตว์ มันก็ไม่ผิด ศีลข้อปาณาติบาต แต่ถ้ามีความบริสุทธิ์ใจจริงๆมันก็ไม่ด่างไม่พร้อยอะไรเลย เว้นไว้แต่ว่าเขาจะอุตริ ไปเกิดสงสัยขึ้นมา มีจิตหม่นหมองก็คงจะด่างพร้อยไปบ้าง ถ้ามันมีเจตนา อย่างอื่นไม่ใช่เจตนาฆ่า ก็ไม่บาป ด้วยศีลปาณาติบาตหรือไม่ขาดศีล เรายังต้องทำอะไรหลายอย่างที่ทำให้สัตว์ตายโดยไม่ต้องเจตนา เราเป็น โรคตัวพยาธิก็กินยาถ่าย ถ้ากินเพียงเพื่อรักษาชีวิตป้องกันตัวเองมันก็ไม่มีเจตนาฆ่ามันก็ไม่ต้องบาป แต่ถ้าบางคนมันโกรธตัวพยาธิกินยาเจตนาฆ่า ตัวพยาธิจริงๆมันก็ต้องขาดแหละก็ต้องขาดศีลเพราะมันเจตนาฆ่าตัวพยาธิเหล่านั้น ด้วยความโกรธ ใครจะกินยา ฆ่าตัวพยาธิในท้องไส้เดือนก็ดีตัวตืดก็ดี ทำใจดีๆนะไม่อย่างนั้นจะขาดศีลนะ ถ้ามีเจตนาโกรธแค้นกูจะฆ่ามึงอันนี้มันก็ต้องขาดศีล แต่ถ้าเจตนาตั้งไว้บริสุทธิ์เพียงเพื่อต่อสู้ป้องกันชีวิตตนเองอย่างนี้ พระเจ้าพระสงฆ์ก็กิน ได้ยินว่าแม้แต่พระอรหันต์ก็ฉันยาถ่าย ซึ่งทำให้พยาธิในท้อง เป็นตายกันไป ไม่มากก็น้อย ที่จะเป็นปัญหามากก็เช่นว่าแมวเห็นหนูก็ตะครุบกิน นี่พวกที่ถือ เถนตรงก็ว่าแมวก็บาป ก็สัตว์เดรัจฉานก็บาป อย่างนี้เรา มีความเห็นด้วยไม่ได้ แมวไม่ได้มีเจตนาฆ่าหนูจะกินเท่านั้น แต่พวกอาจารย์บางพวกบางกลุ่มเขาจัดให้แมวนี่เป็นบาปเป็นเวรต้องตกนรก ผูกพันกันกับหนูกลับไปกลับมา เรียกว่ามันขาดศีล แมวตัวนั้น แต่มาเห็นว่าแมวไม่มีเจตนาจะฆ่า มันมีแต่ความรู้เรื่องกินเท่านั้นเห็นหนูก็คืออาหารอาหารก็กิน ไอ้ความหมายคำว่าฆ่าให้ตายได้ความโกรธหรืออะไรอย่างนี้มันไม่มี นี่ไปคิดดูเถอะว่าการทำให้ตายโดยไม่เจตนานั่นน่ะ ไม่เป็นบาปไม่ขาดศีลปาณาติบาต เราทำอะไรได้ที่ทำให้สัตว์ตายโดยไม่เจตนามันก็ต้องทำได้ ที่ตอนหลังปัญหามีว่า พวกที่ถือศาสนาอื่นบางศาสนาเขาบัญญัติว่าไม่บาปฆ่าสัตว์ไม่บาปไม่ได้บัญญัติว่าบาป เช่นศาสนาคริสเตียนนี่ไม่ได้บัญญัติว่าฆ่าสัตว์บาป บัญญัติแต่ฆ่าคน มันแม้แต่พระในศาสนา โรมันคาทอลิกนี่ก็ยังยิงปืน เป็นพระเนี่ยเป็นบาทหลวงนี่ศาสนาคริสตังเนี่ยก็ยังยิงนกยิงเพราะว่าศาสนาของเขาไม่ได้บัญญัติ ว่าบาป ในบางศาสนาอย่าออกชื่อ ว่าจะได้บุญเสียอีกการฆ่า ให้สัตว์ตัวนั้น ตาย เอาเนื้อมาแจกจ่ายเลี้ยงคนก็ได้บุญ แล้วก็มีพิธี มีความหมายที่ว่าจะส่งชีวิตสัตว์ที่ถูกฆ่านี่ไปสู่สวรรค์โดยเร็ว ดีกว่าให้มันมารอเวลาอยู่เสียเวลาเปล่าๆช่วยมันไปสวรรค์เร็วๆเพราะการฆ่าสัตว์นั่นก็ได้บุญ ไม่ใช่บาป นี่เป็นเรื่องของศาสนาอื่น แต่พุทธศาสนาไม่ได้สอนอย่างนั้น มีเจตนาฆ่าแล้วก็บาป ที่มีปัญหาขึ้นมาว่าผู้ที่ทำตามหลักของศาสนาอื่นที่ว่าไม่บาปและได้บุญนั่นน่ะเขาจะมากลายเป็นคนบาป ตามหลักในพุทธศาสนาหรือไม่ ข้อนี้ขอตอบเสี่ยงต่อการถูกด่า ที่มีปากสวายทั่วไปพร้อมจะด่าว่า มัน บาปหรือไม่บาป ตามศาสนาของเขาตามศาสนาของเขา เพราะว่าไอ้บาปหรือบุญนี่เป็นเรื่องศีลธรรม เป็นเรื่องการบัญญัติไม่ใช่ปรมัตถธรรมของธรรมชาติ เนี่ยช่วยฟังให้ดีด้วยเป็นพยานเลยนะอาตมาต้องถูกด่า ถูกด่า เรื่องที่พูดอย่างนี้ช่วยเป็นพยานด้วย ว่าถ้าบาปก็บาปตามที่เขาถือศาสนานั้น หรือไม่บาปก็ไม่บาปตามที่เขาถือศาสนานั้น นี่เป็นเรื่องศีลธรรมที่บัญญัติ ไม่ใช่ปรมัตถธรรมของธรรมชาติที่เป็นแต่เพียงทรงแสดง เราถือศาสนาไหนพระศาสดาแห่งศาสนานั้นได้บัญญัติว่าอย่างไรเราก็เชื่อ ตามนั้นเพราะเรารับถือ เมื่อเชื่อตามนั้นจิตก็เป็นไปตามนั้น เรารู้สึกว่าบาปก็บาปไม่รู้สึกว่าบาปก็ไม่บาปแล้วแต่บทบัญญัติ นั้นถือศาสนาอื่น จะไปพลอยมีบุญมีบาปด้วยศาสนาอื่นอีกศาสนาหนึ่งนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าบัญญัติไว้ต่างกัน และจิตใจของเราก็เชื่อมั่นในศาสนานั้น เป็นความรู้สึกของจิตใจตามบทบัญญัติที่มนุษย์แต่งตั้งขึ้น ไม่ใช่สัจธรรมหรือปรมัตถธรรมของธรรมชาติ เช่นหลักธรรมะอื่นๆนะซึ่งไม่ใช่ศีลปาณาติบาตเป็นต้น จึงขอตอบว่าที่เขาทำบาปในศาสนาอื่น จะมาบาปในศาสนาอื่นมันก็ไม่ได้เว้นว่าจะมันตรงกัน เมื่อบัญญัติไว้ ต่างกันขัดแย้งกันมันก็เป็นบุญไปเป็นบาปไปตามศาสนา ที่เขาถือ นี่จะต้อง จะตอบอย่างนี้และมีหลักอย่างนี้เพราะว่าไอ้นี่เป็นศีลธรรมที่เป็นการบัญญัติแต่งตั้ง ไม่ใช่สัจธรรมของธรรมชาติ